เป็นกิจกรรมเด็กๆค่ะ วันนี้ทุกคนจะต้องจ้องมองจ้องมองดีๆนะคะ
ถ้าไม่ subscribe นะคะ
อร่อยมากเลยชีสอ่ะ เหมือนป้าเลยนั่งกินหน้าเคาน์เตอร์บาร์เนี่ย
มาค่ะเดี๋ยวจะพูดเสียงดังที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
ค่ะ รายการของเพื่อนใช่ไหมคะ เพื่อนที่ชื่อเตี้ยใช่ไหมคะ
หมุนตัวไปนมหลุด
มีเยอะอะค่ะ มันก็เลยถ่วง
เอ็นดูในการเขย่งเท้าใส่ส้นสูงแล้วเขย่งเท้าอีก
Happy birthday ฮาน่าค่ะ
ดังไม่พอดังไม่พอ
อันนี้คือกีตาร์เนี่ย คือทั้งสองคนเป็นคนที่น่ารักมาก ทุกคนมีปัญหาได้ แต่มีปัญหาขอให้พูดกัน
เหมือนมีพี่สาวคนนึงที่คอยเติมเต็มเรา
ถือโอกาสขอบคุณเพื่อนที่คอยปะติดปะต่อพวกเราทุกคน เพื่อนอ่ะมันไม่ได้คบกันที่ใครดังกว่าใครไม่ดัง
สาเหตุที่ป้าแหม่มไม่ได้จัดงานวันเกิด
มาแล้วนะคะ EP นี้ค่ะต่างๆนานานะคะแหมวันนี้ก็จะเป็นชุดเดรสสีชมพูนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็จะมาในงานวันเกิดอีกแล้ว รายการนี้ก็จะมักไปงานวันเกิดบ้าง ไปเที่ยวกับสามีบ้าง ไปงานลูกบ้างใด ๆนะคะ ก็จะเป็นความหลากหลายที่ต่างๆนานา EP นี้นะคะ เราจะมาวันเกิดคุณฮาน่าแล้วก็คุณกีตาร์กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ไปดูข้างในกันค่ะก่อนที่ทุกคนจะพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าเราอาจจะไม่ได้สาระอะไรในทริปนี้ เปิดมาดู มาค่ะเดี๋ยวจะพูดเสียงดังที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ คนแรกค่ะ น้องกระแต ย่อย ชอบเล่นคอนเทนต์ว่าเราเตี้ย
ให้รองเท้าเหมือนกัน
แต่
มีความสุขมากเวลาแบบย่อแล้วแบบเป็นคนเตี้ยๆบ้าง
บูลลี่
อะไรคะ ทำอะไรคะ
รายการกูอีก เร็วๆ
สวัสดีค่ะ รายการของเพื่อนใช่ไหมคะ เพื่อนที่ชื่อเตี้ยใช่ไหมคะ
ช่วยพูดเสียงดังๆด้วยค่ะ
ของเพื่อนที่ชื่อเตี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมอ่ะ มึงอยู่ตรงนี้เลย เมื่อกี้เพื่อนให้ถ่ายคอนเทนต์หมุนตัวไปนมหลุด
มีเยอะอะค่ะ มันก็เลยถ่วง ถ้าถอดมานี่ถึงตาตุ่มเลยนะคะ
ไม่ใช่สะดือ
เอ็นดูในการเขย่งเท้าใส่ส้นสูงแล้วเขย่งเท้าอีกอะเอ็นดูมาก
แล้วมาที่คุณแม่คนต่อไปนะคะ พูดเสียงดังๆเลยค่ะ Happy Birthday คุณฮาน่าค่ะ
Happy birthday ฮาน่าค่ะ
ดังไม่พอดังไม่พอ 1 2 3
Happy birthday ฮาน่า
อันนี้ค่ะไม่เดียวไม่พอ
Happy birthday แม่ฮาน่าค่ะ
กีตาร์อีกรอบกีตาร์ด้วย
Happy birthday แม่กีตาร์และแม่ฮาน่าค่ะ
EP นี้จะมีสาระหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาต่อด้านนี้ค่ะ Birthday Girl ค่ะ Birthday Girl คนนี้อายุ 24
ฮัลโหล 24 ค่ะ
คนนี้ก็อายุ 22
เพิ่ง20 เองค่ะ
โอ๊ยตายแล้ว อยากอวยพรให้ทั้งสองคนนะคะ สวยรวยเฮง แล้วก็น่ารักแบบนี้ตลอดไปค่ะ รายการมันก็จะเวียนหัวหน่อยนะคะเทปนี้ พี่โอรายการโอว่าโอยังมีอยู่ไหม รายการต่างๆนานาก็ยังมีรายการโอว่าโอ
รายการนานาบูลลี่รายการโอบว่าแล้วก็เรื่องของหนิงก็ยังมีอยู่เรื่อยๆ
เรื่องของหนิงอ่ะมีบ้างไม่มีบ้าง แต่ต่อให้ไม่มีในข่าวมีทุกวันเลย
ต่างๆนานาบูลลี่รายการโอว่าโออ่ะ
โอว่าโอมาแล้วแต่
มีสองเทปก็หายไปเลย
ทำไมอ่ะ
บอกว่ารายการโอว่าโอมีสองเทปแล้วหายไปเลย
อ๋อ
รายการกูยังอยู่
คนถ่ายปาร์ตี้อยู่อ๋อไม่ว่าง
ขอให้เพื่อนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง อันนี้คืออีต้าเนี่ย
ตอนนี้ผมจะไหม้แล้ว
ไม่แล้วทำไมต้องมีโถส้วมเพราะอะไร
เพราะว่าอีต้าไง ตลอดเวลา Happy birthday to you.
อยากบอกอะไรอย่างหนึ่งได้ป่ะ สิ่งที่แพงที่สุดในเค้กนี้คืออะไรรู้ป่ะ
เหล้า
ชักโครกดอก import มานะคะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เอามาถ่ายรูปเลย
ไทยไม่มีนะคะ
โอเคโอเค
ต้อง import มานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ชักโครก import มาเพราะอีต้าเลยนะ ขอให้เพื่อนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น มีความสุขแบบนี้รักกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ Happy birthday ต้องบอกก่อนว่า
มันเอาซึ้งซึ้ง
ไม่ซึ้งหรอ
อ่ะงั้นเอาใหม่5 4 3 2
เขาจะร้องไห้แล้ว
อันนี้พูดจริงจัง
จริงจังเขาจริงจัง
ทั้งหมด
อะไรวะ
อะไรวะอะไรวะคืนนี้กูจะได้ฟังไหม
คือทั้งสองคนเป็นคนที่น่ารักมาก
อันนี้จริงจริงใช่ไหมอันนี้จริง
เขาจะพูดความจริงพี่อย่าทำลาย
จริงๆอ่ะรู้จักกับฮาน่ามาก่อนนานแล้ว แล้วก็หายไปช่วงหนึ่งแล้วก็ คือพอได้กลับมาก็รู้สึกว่าฮาน่าเป็นคนที่น่ารักมาก แล้วก็ friendly เออใช่ไหมเออหันมา friendly มาก แล้วก็เป็นคนที่แบบ nice มากๆเลย ไม่เคยคิดอะไรไม่อะไรเลย คือดีมากๆนะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทำให้วันนี้เรามาเป็นเพื่อนกัน ตาด้วยก็ขอบคุณมากๆ แล้วอย่างหนึ่งคืออาจจะดูแบบดูเป็นคนไม่มีสาระ ดูเป็นคนไม่มีสาระ
ไม่มีสาระไม่มีสาระ
แต่จริงๆอ่ะเครียดและจริงจัง
ใช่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 
เออคนจริงจังดูเครียดดูเหมือนบางทีอยากได้คำปรึกษา
แต่ไม่กล้าปรึกษาใคร
เออไม่กล้าปรึกษาแต่จริงๆจะบอกว่าปรึกษาได้
ไม่กล้า
เนาะไม่ต้องคิดมากปรึกษาได้ตลอด
จริงๆฮาน่ารู้จักกันมานานแล้วเนอะ ฮาน่าดีใจที่ฮาน่า
ฮาน่าดีใจฮาน่าดีใจพี่ขอดีใจ
ไม่พี่ดีใจที่ฮาน่า
พี่ป๋อ
เป็นฮาน่าใน
ลิงควบกล้ำแล้วมึง
โอ้ยหักหน้าได้ไหมขอพูดก่อนได้ไหม
โอเคโอเคค่ะพี่
พี่ดีใจกับความยิ่งใหญ่ของทุกคนเลย คือวันนี้ยิ่งใหญ่กันที่หายกันไป สุดยอดไปหมดเลยพี่ดีใจครับผมขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดปูชนียบุคคล
กูจะใช้พอดีเลยอ่ะเนี้ย
พี่กีตาร์ใช่ป่ะอันนี้วัตถุมงคลของแก๊งนะคะก็คือจริงๆแล้วต้อง happy birthday เปิ้ลด้วย
ใช่
เดือนที่แล้ว
เราไม่ได้ celebrate เปิ้ล
ขอบคุณที่ทำให้อะไรก็แล้วแต่ที่ให้เรามาเจอกันแต่ว่าหลังจากนี้เราจะรักกันมากขึ้นคือเอ๋อยากจะบอกทุกคนว่า
แต่ว่ามันไม่
ทุกคนมีปัญหาได้แต่มีปัญหาขอให้พูดกัน บอกตัวเองด้วยนะบอกตัวเองด้วย
บอกมึงอ่ะ
โดยประสบการณ์แล้วอะไรเงี้ยคือคนที่เก็บอะมันทรมาน
เปิ้ลอะ birthday มาทุกปีเลย birthday มา 20 กว่าปีแล้วไม่ต้อง birthday อะไรมากขอให้มึงมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตพี่นาน่าก็รู้จักกันมาสักพักใหญ่ๆเลยนะเราก็รู้สึกว่าเออเราแบบเหมือนมีพี่สาวคนหนึ่งที่คอยเติมเต็มเราขอบคุณมากนะคะ พี่กีตาร์เพิ่งรู้จักแต่เราก็รู้สึกเหมือนว่าเราแบบคลิกกันมากๆเลยนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ
แก๊งที่ไม่อยากจะใช้ชื่อนี้เลย เพราะเราไม่ได้เป็นแก๊งเมาเนาะ
อ้าวเหรอพี่ว่าเมา
เอาเมา
เมา ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าฉันอยู่แก๊งเมา ไม่เรารู้ไหมว่าแก๊งนี้มันมาจากไหน มันมาจากตอนโควิดแล้วพวกเราไม่มีอะไรทำเราก็เลยกินมาม่ากัน แล้วเราก็เมากัน แล้วก็ดื่มแชมเปญกัน
อ๋อ กูตัดสินแล้วว่ามันทั้งเมาแล้วก็เมา เพราะว่าเวลาเมามันก็จะเมามันไง มันก็เลยเป็นมาม่าเมาเมา ก็ดีใจนะคะที่รู้จักพี่ต้ามากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามีพี่อยู่ในกลุ่มมันก็เหมือนเป็นอะไรที่ทอดทิ้งไม่ได้ การเติบโตไปด้วยกัน มาที่ฮาน่านะคะ ผู้ที่งอนกูเก่งสุดด่ากูก็เก่งสุด กูก็ง้อมันไปเรื่อยๆ มันจะชอบให้แบบว่า คือกลัวว่าเราจะไม่มางานนั้นเราไม่มางานนี้ไม่ใช่กูไม่เคยไม่มาเลย กูมาตลอดสายบ้างอะไรบ้าง
สายตลอด
แต่ว่านี่
แต่ว่าสายก็
มันก็ดีกว่าไม่มาเนาะ ก็จะบอกว่านานากับฮาน่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เหมือนกัน ก็เลยทำให้เราแบบว่าคลิกกันง่ายน่ารู้สึกว่าน่ารู้จักกันมานานกว่านี้ รู้สึกว่ามีฮาน่าก็เหมือนมีเพื่อนที่อุ่นใจ ใครคิดมั่ง
ใช่ถ้าไม่มีฮาน่าก็จะไม่มี
เนาะ เนาะ
center คอยรวมทุกคน
ไม่มีอุ่นใจเมื่อมีฮาน่าแต่มันเหนื่อยอยู่คนเดียววันนี้วันถือโอกาสขอบคุณเพื่อนที่คอยปะติดปะต่อพวกเราทุกคน เพราะว่านางคือสายจัดแจงทุกสิ่งอย่างจริง ๆ ไม่มีฮาน่าก็คือไม่ได้เมาไม่ได้เมานะ Happy birthday เพื่อนรัก เปิ้ลเนี่ยเขาบอกว่าพี่นาพูดเร็วๆเพราะกูเยี่ยวจะแตกแล้ว ก็เป็นน้องเล็กเนาะที่ทอดทิ้งไม่ได้ลืมไม่ได้ เราจะดูแลกันจะรักกัน พี่จะกินเหล้ากับน้องให้ได้เยอะกว่านี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป Happy birthday นะคะ
ได้ หลังจากนี้จะกินผักร่วมสาบาน
พี่กีตาร์เราอะรู้จักกันนานสุดเลยนะแต่พี่อะแม่งไม่ค่อยยอมพูดอะไรเลย มีอะไรอะน้อง support เสมออยู่แล้วจริงๆเหมือนที่หนูเป็นปัญหาของทุกคนในกลุ่มนี้วันนี้ทุกคนก็ support หนู จริงๆ ส่วนฮาน่าไม่ต้องพูดถึงเลย มันจะคอยเป็นพลังบวกให้หนิงเสมอเสมอทุกเวลา เป็นคนแรกที่โทรหาหนิงตลอดเสมอ
เป็นครูของกลุ่ม
ใช่ ถ้าไม่มีมึงไม่มีทุกคนวันนี้จริงเปิ้ลกับพี่กีตาร์เหมือนกันเมื่อปีที่แล้วหนิงก็พูดประโยคนี้
ใช่
ปีนี้หนิงก็ขอพูดประโยคเดิมซ้ำๆย้ำๆเหมือนเดิมว่าเลิกคิดมากสักที เพื่อนอ่ะมันไม่ได้คบกันที่ใครดังกว่าใครไม่ดัง แล้วเปิ้ลแม่งก็ชอบเป็นคนคิดมากแบบนี้สองคนเป็นคนคิดมากแบบนี้มึงเพื่อนกันอ่ะ ถ้าคบกันว่าใครรวยใครจน แล้วถ้าคบกันว่าใครดังใครไม่ดังอ่ะวันหนึ่งถ้าใครไม่มีอะไรก็คือเลิกคบกัน เลิกคิด โอเค
ไหนๆพี่หนิงก็เปิดเรื่องนี้มาแล้วทุกคนก็เปิดเรื่องนี้มาก่อนอื่นเพื่อขอบคุณก่อนที่แบบว่าร่วม birthday เปิ้ลด้วยสาเหตุที่เปิ้ลน่ะไม่ได้จัดงานวันเกิด
โอ้ย ไม่ใช่สาเหตุว่าใครดังหรือว่าใครไม่ดัง แต่ว่าปีที่ผ่านมาหนูไม่พร้อมจะจัดงานวันเกิดจริงๆ แล้วหนูก็ไม่ได้ไปจัดเฉพาะกับพวกพี่แม้กระทั่งครอบครัวหนูก็ไม่ได้จัด แล้ววันเกิดหนูก็เกิดเหตุการณ์ว่าแม่สามีตกบันไดในวันเกิดหนูพอดี มันก็เลยทำให้หนูแบบรู้สึกว่าไม่อยากจัดแบบอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบหนูก็แค่ ไม่รู้จะพูดจะบอกอะไร แต่ว่า แต่ปีหน้าเต็มที่ แค่นั้นเอง
ชัวร์นะ สัญญานะเออ
ชัวร์
มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ภาคต่อของเรานะคะ เป็นกิจกรรมเด็กๆค่ะ ต่างๆนานาวันนี้นะคะ นานาได้มีโอกาสได้เห็นนะคะ เป็น coffee shop เรียกว่าเป็นแบบเหมือนเป็นของสะสมแล้วกันนะคะ ที่เป็นอะไรที่น่ารักมากๆ แล้วมาทำเป็นร้านอาหารหรอ หรือเป็นร้านคาเฟ่หรือเปล่า อารมณ์ประมาณนั้น แต่จะบอกว่าวันนี้ทุกคนจะต้องจ้องมองดีๆนะคะ ว่าการที่เราจะไปถ่ายทำคาเฟ่ในครั้งนี้ สายตาต้องดีมากๆ เพราะทุกอย่างมันจะจิ๋วมาก เป็นคาเฟ่จิ๋วเป็นมินิทุกอย่างจิ๋วหมดเลย เป็นอุปกรณ์เครื่องครัว
ตอนนี้ก็ตัวจิ๋ว
แต่อันนี้ไม่จิ๋วแล้วทุกคนไป เป็นคาเฟ่ที่จิ๋วมากๆเลยละกันนะคะ ดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ วันนี้วันว่างของเด็กๆนะคะ หลังจากคุณแม่มีเวลาของคุณแม่แล้ว คุณแม่ก็ต้องมีเวลาให้คุณลูก คุณลูกมากับบีน่าบรุกลิน และก็มีเพื่อนหนึ่งคนน้องพราว เข้ามาถึงแล้วนะคะ ถึงขั้นต้องก้มกันเลยเหรอคะเด็กๆ ว้าว จากภาพใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราจะซูมเข้าไปใกล้ๆเล็กๆหน่อย อันนี้คือของทานอาหารทานพี่บุ๊คช่วยจับกระทะให้หน่อยค่ะกระทะ
อ่านได้จริงๆ ไหนขอ อ๋อภาษาไทยหนูอ่านไม่ออก
ไหนบีน่าลองทำขนมอันนี้หน่อย อันนี้เปิดเอาวางที่แก๊ส เอาแก๊สออก โอ้ อันนี้คืออะไรคะ ครัวซองเหรอ หรืออะไรไม่ใช่ อ๋อ มันเป็นเหมือนคล้ายๆวอฟเฟิลใช่ไหมคะ เอาพับ นี่ จิ๋วมากสุดๆ
ถ้าไม่ subscribe นะคะ
ถ้าไม่ subscribe อันนี้คือเป็นจานชาม
ญี่ปุ่น อันนี้คือเต็นท์ที่หมามีอยากได้มา
นี่ ไม่ใช่เต็นท์ค่ะ
เอออันนี้คือที่อะไรนะ
เหมือนเป็นชุดเซ็ต แล้วก็อันนี้นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องทำกาแฟชุดเล็กเนาะ
เล็กแบบเล็กมาก
เล็กจิ๋วมากดูสิ
Wait, can I see?
อันนี้ก็จะเป็นตัวปั่นแป้ง นี่อันนี้
Orange juice จริงๆ
จริงเหรอคะ ไหนขอดูหน่อยค่ะ วางตรงนี้หน่อยค่ะ ว้าว นั้นพี่บีลินใส่แก้วหน่อยค่ะ
ขอกิน
ว้าว อ่ะ ดื่มค่ะ Welcome drink <laughs>
ขอเอาอีก
นั่นไม่พอ จะกินจนอิ่มไม่ได้นะพี่บุ๊ก
อันนี้เป็นแก้วจริงๆนะคะ ดื่มได้แต่ระวังอย่าบีบนะ เพราะมันเดี๋ยวมันจะแตกจริงๆนะ
อ๋อ มันจิ๋วมากนะ ลูก
You can cook with this thing.
บุ๊กอย่าบีบนะลูก เออ
ขอเอาอีก
โห อยู่จะกินจนอิ่มไม่ได้นะบุ๊ก
อยากให้ลองแบบใช้ช้อนส้อมหั่นเหมือนปกติเนาะ
หนูหั่นอยู่เนี่ย
เก่งมากเก่งมาก
Oh my god, I did it.
ไหนพี่บุ๊กลองใช้ช้อนส้อมสิ
โอ้โหย โอ้ยมันตกแล้ว Cheese ช่างมัน
เป็นกำลังแบ
ว้าว แก้วพี่พาวมีเชอร์รี่ด้วยอ่ะ so cute แล้วมามีก็จะใช้อะไรนะช้อนส้อมเหรอคะพี่บุ๊ค
มันไม่มีเล็บอ่ะมันจะยาก
ป้า อันนี้ให้ป้าแอนหนึ่งจาน เชิญอีกหนึ่งคนนะคะ เป็นป้าคนหนึ่งค่ะ นี่
อาหารจิ๋วเหรอ
เดี๋ยวจะลองทานให้ทุกคนดูนะคะ น้ำส้มเนี่ยว่าจะทานนะคะ แต่ปรากฏว่าน้ำส้มมันหกไปแล้ว
หมดแล้ว
โอ้โห นี่มาทั้งจานเลยอ่ะต้องทาน
ไม่ใช่ธรรมดา
อันนั้นเป็นมัสตาร์ด
นี่น้ำธรรมดา
บีน่า
You can do this
อร่อยนะ อร่อยเลยอ่ะ
How do you like finish?
อร่อยมากเลยชีสอ่ะ เฮ้ย
มีขนมอะไรอีกไหมอ่ะ
เดี๋ยวมาอีกค่ะ
อันนี้พี่ทำให้หรือทำเอง
พี่ทำค่ะ
อ๋อ มากินอาหารจิ๋ว
อาหารจิ๋วเอาละค่ะ วันนี้น้องคนนี้มาทานน้ำส้มนะคะ อารินค่ะ ไหนโชว์แก้วหน่อยครับ แก้ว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  โอ้โห โตมานี่จะเป็นยังไงเนี่ย โอ้โห ดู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 เหมือนป้าเลยนั่งกินหน้าเคาน์เตอร์บาร์เนี่ย มา clean มา clean clean หน่อย อ้าวนี่ยังไม่หมดเหรอคะ
อ้าปากอ้าปาก no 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 อ้าปากอ้าปาก กินก่อนเลยอย่างเงี้ย
โอเค
ก่อนเลย
หมดแล้วน้ำส้มหมดแล้ว
อันนี้เป็นขนมไทยๆของว่างไทย
ขนมไทยๆค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
มะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ
พี่ก็คือหั่นเป็นอันเล็กๆอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
บุ๊ก
ลำบากกินแบบของใหญ่ก็
อะไรนะคะ
มะม่วงหมดแล้ว
มะม่วงหมดแล้วมะม่วงน้ำปลาหวานโอ้โห
กินอีกจานสิบุ๊ก
โอเค
กินคนเดียวหมดเลยค่ะทั้งสองจานเลย
บุ๊กจะเอาอิ่มไม่ได้นะบุ๊ก อันนี้ก็หมดไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ หมดไปแล้วค่ะหนึ่งเหยือกของน้ำส้ม
สามแล้วเหมือน
3เหยือก ไม่ใช่กิน3แก้วนะ3เหยือก
พอได้ทรงยาวๆแล้วเราก็กดมันนิดนึงให้เป็นแล้วก็หนูก็ทำเป็นรูปใบไม้ ได้ครับปั้นให้เป็นทรงใบไม้นะครับใครมาถึงตรงนี้แล้วบอกด้วยหนูหยิบเพิ่มได้นะคะ
ให้เด็กๆทำเป็นลายใบไม้แบบนี้
เสร็จแล้วเราก็พลิกด้านที่เป็นลายนะไว้ข้างล่างอย่างนี้นะปั้นเป็นกลมๆนะคะเราปั้นหลายๆอันได้ไม่เป็นไรเราลองปั้นดู เสร็จแล้วเราเอาสีขาวมาวางไว้ตรงนี้
อ๋อ
เสร็จแล้วครับใบไม้
ไหนๆขอดูใบไม้บุ๊กหน่อย
แต่บุ๊กจะต้องห่อด้วยนะฮะ
นี่จะเป็นการทำเค้กนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ทันได้ทำกินเข้าไปหนึ่ง
ต้นไม้
อันนี้ของพี่พาว
Do you like my tree?
ไหนๆพี่บีไหนเค้กพี่บีขอดูหน่อย เอ้า คือกินไปเลยเหรอ
อันนี้
ยัง เอ้า หน้าเค้กยังไม่ทันสวยเลย อันนี้คุณป้ากำลังตกแต่งเค้ก นี่ค่ะ
My cake.
อุ้ยบุ๊กน่ารักมากเค้กป้าแอนใช้ได้เลยอ่ะ
มือยักษ์อ่ะมือยักษ์มาก
ว้าว ยูเห็นอันนี้ไหม เห็นนี้ไหม